สวัสดีค่ะ เราขอแนะนำวาล์วกันกลับ หรือเช็ควาล์วสปริงขนาด1/2นิ้ว ผลิตจากทองเหลืองแท้ แข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน ออกแบบมาเพื่อป้องกันการน้ำไหลย้อนเข้ากลับสู่ระบบปั๊ม ช่วยให้ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานของปั๊มน้ำค่ะ สามารถติดตั้งทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ตอบโจทย์ทุกระบบท่อน้ำไม่ว่าจะเป็นการใช้งานภายในบ้านอาคาร หรือโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ผลิตจากทองเหลืองแท้ เหมาะสำหรับระบบน้ำประปา ระบบปั๊มน้ำ และการใช้ร่วมกับเครื่องกรองน้ำ ทำให้มั่นใจได้ว่าน้ำจะไหลไปในทิศทางที่ถูกต้องค่ะ Yes! หากคุณต้องการเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบน้ำของคุณ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งทุกวันค่ะ